สั่งมาเดี๋ยวสิเขียนให้ก่อนเลย
สิเขียนเลยบ่
มาดามเนี่ยผม
โอ้นี่มาแล้ว
มาดามอย่าเพิ่งเขียน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเขียน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขียนบ่ทันได้เด้ผมเข้าไปก่อนนี่
มันบ่มี
ป้าครับผม
หลายค่ะ
ครับป้าจากคนสุรินทร์ทีวีเด้อนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า จ้าจ้า
บ่มีหม่องสิตั้งกล้องละบาดนี่
มันอีก
เอา
ขอประกาศนะจ๊ะ
ขอปากกาเลยขอปากกาเลยสั่นแล้ว
ปากกาเลยเพิ่นมาคนหลาย
สันแล้วมาถึงสันแล้วมาดามมาถึงสันแล้วบอกว่าขอปากกา
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่บอกเป็นโต้เด้
บอกเด็ก
แม่นค่ะ
เพิ่นจะเขียนให้เลย
เราความฝัน
เอาสีแดงหรือสี
อันเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวเด้
อ่าฝันไปจังไหน
เฮาก็บ่รู้ล่ะเพิ่นก็มาซิมเลยนะมาบอกเลยอะ
ครับ
เอาสีแดงหรือสี
ข่อยก็บ่รู้คือกันเด้อว่าผู้ใดเด้อ
อ้าว
ผู้เจ้าอย่าว่าข่อยเด้มา
ครับ
สีเอาสีใด
เอา
สีแดง
สีใดก็ได้
เอานี่ละนี่นี่นี่ค่อยชัดค่อยสิชัดเก่าเต็มเต็มคือเก่าอ่ะ
แม่น
สีใดก็เขา
โอ้
นี่ลาเสียหมานน่ะ
นี่ละ
เสือ
เสียหมาน
บ่แม่นใส่ตัวเก่าเด้เพิ่นมีหลายโต้
มาแล้ว
โต้ฮะ
หนึ่งศูนย์
สิบโคโลตัวนี้
โกโลอีกแล้ว
แม่นค่ะ
อ่ะมาแล้วพี่น้องนี่สิบหลอนๆเลย มาดามเลย
แม่นค่ะบอกตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว เพราะว่าเจตังเอาปลาเผามาให้ตามจริงนะต้องฝันมันพระเจ้าของก็งงอยู่อะ
ครับ
คือฝันเร็วแท้มื้ออื่นเพิ่นสิมาเอาแล้วนะแต่ว่าเจ้าของมันไปไหว้พระวันที่สิบเก้านัดไว้อันบ่
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวเขาสิมาเอาแล้วนะให้เลยนะ
อืมเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ปลาเผาเพิ่นก็เลยให้เลย
เพิ่นได้ปลาเผาเพิ่นมาให้เลยโอ้
ปูกับยา
ลูก
เอาอันอีหยังก็สิวางได้ล่ะ
ฮะ
ตามคำสัญญา
เป็นผู้เก่าเหรอค่ะ เป็นเสียงผู้ชายเหรอแม่นค่ะ เสียงผู้ชาย
เพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดก่อนเฮ้อค่ะ
อันหนูก็บ่รู้คล้ายๆว่าจะให้ซอยสามเดือน แต่ว่าถ้า
โอ้สามเดือน
ถ้ามาบอกไปตรงสินั่นจะให้อยู่ถ้ามาเว้าเป็นปริศนาบ่ให้แต่ว่าถ้าเป็นตู่ข่อยจะให้พวกเจ้าอยู่เด้อเออแม่นค่ะ
เพิ่นบ่เว้าเด้เพิ่นเขียน
เพิ่นบ่เว้าเพิ่นเขียนให้เลย
คือว่าสามเดือนสามเดือนนี่สิเป็นหกงวด
หนูก็บ่รู้คือกันแต่ว่าภายในสามเดือนนี่ล่ะ
ให้มาแล้ว ให้มา แล้วงวดหนึ่ง
หนึ่งศูนย์พี่น้องตัวเดียว
งวดนี้งวดที่สองเอาพี่น้อง
แม่นค่ะ
เตรียมตัวค่ะ
เป็นตู่มาอีกละ
หนึ่งศูนย์ตัวเดียว
อ่ะพิมพ์พิมพ์ครับ
แม่น ค่ะให้ตัวเดียว
ผมพี่น้องพิมพ์เด้อ
เดียวเม็ดเดียวหนึ่งศูนย์
พิมพ์ เห็นตัวใดพิมพ์ตัวนั้นเด้
ย่างโดนไปบ่
มีตัวเดียว
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวเดียวที่ได้เนาะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวค่ะ
มาดามลงก่อนนานแล้ว
ตัวเดียว
ฟังคุณบ่เห็น
ตัวเดียว
ใจเย็นๆท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นสิไว้มาให้เบิ่ง
ตัวเดียวค่ะ
นี่นี่นี่
แต่ว่าที่ปล่อยลงไปเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นเป็นเลขสูตรของเจ้าของ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาบอก อันนี้เลขฟันเด้อค่ะตั้งหากเด้อ
นี่ฝันของแท้
เพราะว่าเลขสูตรคนก็ดูหลายอยู่
อ่า
เออ
เจ็ดศูนย์ศูนย์
แต่ว่าอันนี้เพิ่นบอก
ไว้มาบัดนี้
อย่าหลงกันเด้อพี่น้อง
อันนี้เขาก็บ่รู้คือกันว่าไผบอกเด้อข่อยก็บ่รู้คือกัน
ทั้งฝันทั้งสูตรนี่มีศูนย์เนาะค่ะมาดาม
จ้า
สิกลับบ่บ่กลับดอกมั้งเนาะ
ศูนย์นะคะ
เสื้อบ่ถ้าถ้าเพิ่นบ่มาบอกข่อยก็บ่ซื้อคือกันเลขตัวนี้ข่อยสิไปซื้อเลขสูตรข่อยพุ่น
ว่าจะได้เกาะ ถ้าเพิ่นบ่มาบอก
ถ้าเพิ่นมาว่าบอกข่อยก็บ่ข่อยก็บ่ซื้อตัวนี้
อืม
เออ มีไผอยากซื้ออยู่บอกข่อยว่าตัวนี้
ค่ะ
แปลกอีกแล้วเด้ตัวเลขมาแปลกคือจังสี่หกมังหันออกห้าหกหกห้าล่ะ ยังมาสี่หกอีกอยู่ มีคนอยากซื้ออยู่บ่หนูถามแน่
งวดที่แล้วก็ถาม
ว่าที่นี่มาตัวนี้อ่ะไผก็ว่าจ้างให้ก็บ่ออกดอก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ในใจ
หนูก็ของใจให้กันล่ะ
ในใจบ่กล้า
เดี๋ยวก็รู้วันที่หนึ่ง
แต่ว่าข่อยก็บ่อยากฝากหลายดอกอืมข่อยซื้อไว้แล้ว
คอยซื้อไว้แล้ว
อืม
ทั่วไหน
ซื้อไปแล้วได้ปานใด
ไปหาลอตเตอรี่ไว้อีกแล้ว
แม่
หลายปานใดเนาะ
พอซื้อไว้แล้วก็คือมาข่อยฝันว่าข่อยกินน้ำบ่ซั่นกินน้ำกินน้ำเอ้าอีหยังคือฝันจังซี่เขาไปฝันให้กินแนวอื่นแนวหอบเงินไปจังซั่นนะ
อ่ะพอแล้วครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะค่ะ ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเป็นเลข
เป็นเป็นผู้ชายค่ะ แม่นค่ะ
น่าจะเป็นปู
อันแล้วบัดที่นี่มีการน้อยใจในป่าก็ได้ตัวเดียว <laughs> เออถ้าเขาถ้าเขางวดนี่นะคอยสิเลี้ยงเองคอยว่าคอยสิตั้งโต๊ะเลี้ยงนี่เลยคอยว่าแม่นค่ะ
เพิ่นอยากกินจักโตเนาะ
ถ้าตัวนี้นะคอยสิเลี้ยงเองคอยว่า
เพิ่นอยากได้จักโตค่ะ
หนูก็บ่รู้คือกันล่ะค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ได้สองแล้วเนาะงวดนี้เนาะ
แต่ว่าได้สองเลยเออ
ได้สองโตแล้ว
ครับ
ปกติอยู่ดีพ่อพ่อมาดามเลขฝันว่าคือได้ตัวเดียวก็มีตัวที่สองมาเพิ่ม
แม่นค่ะ
แบบบ่ได้นัดหมายแบบบ่ได้เตรียมเลย
บ่ ตัวนี้ยังบ่คิดว่าจะได้กินนะนี่นะ
นั่นทีละ
เพราะว่าเจ๊ตังเอามาให้นั่นเขาจะมาให้เลยเพราะนะตามจริงต้องวันพระเด้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นวันพระเด้วันที่สิบแปดนั่นสิบเจ็ดหรือสิบแปด
อืม
กินปลาเผาเข้าไปแล้วฝันเลยติ
แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้เพิ่นมาเข้าฝันอีกว่าคือได้ตัวเดียวติ
อันประมาณประมาณว่าเขาอันตัวเดียวนี่อัน
มันมีหนึ่งที่นี่
หนูก็บ่รู้คือกันนะ
คือได้ปลามาตัวเดียว
เออ
ประมาณว่าบ่อิ่มแหมค่ะจะว่าจังไดก็คือบ่อิ่มแหม
อ๋อ
แสดงว่าเพิ่น
เออ
จังใด
แสดงว่าเพิ่นอยู่หลายคนตัวนี้เนาะ
หนูก็บ่รู้คือกัน
บัดนี้ตัวที่สองได้แล้วเนาะตัวที่สองนี่คนสุรินทร์บ่มาให้
ตัวเดียวเด้อค่ะ
ตัวเดียว
ค่ะ
กันแค่
เม็ดเดียวแข็ง
หนึ่งศูนย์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 
แคปหน้าจอ
เลขสูตรตัวนั้นนะครับ เลขสูตร
งวดนี้
อันเลขสูตรของอัน
เลขฝัน
ของเจ้าของเองนั่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขสูตรนั่น
ก็บ่ห่างกันปานใดเด้เนาะค่ะ
ว้ายอันคือจะงวดก่อนอิหยังของเจ้าของกับสี่สองสองสี่อ่ะ
ออกบ่
มาดามเรตามความฝัน
ออกบ่
ก็อยากขออนุญาตฝากซองเจ้าของอยู่แต่ว่าถ้าเจ้าของโลกนี่ เอาแค่ไปได้เด้บ่แพง
อืม
จังว่าเจ้าของก็อยากรุ่นอีกที่หนึ่งว่าวันพระยี่สิบสองนี่ จะฝันหยังบ่แต่ว่าคิดว่าตัวนี้แล้ว
ครับ
จะบอกให้ว่าเพิ่นมาย่ำสองคืนเด้
ค่ะ
บ่อยากเว้าไปหลายแม่ย่านทุกคนน่ะนี่เฮาต้องใส่ย่านทุกคนไป
ใช้วิจารณญาณ
ไว้ เฮาต้องอีหยังเกาะแล้วแต่บุญภายนอกกำลังกำลังแต่ละคนบุญแต่ละคน
บ่คือกัน
บ่บ่ส่ำกัน
ได้บ่เท่ากันเนาะ
นะเฮาต้องเฮาต้องเอาตามกำลังเฮา
ค่ะ
ถึงว่าค่ะ
สำหรับตัวเลขของมาดามนะคะ F C เป็นความฝันนะคะความฝันได้มาต่อ
งวดแล้ว
โอ้นั่นงวดที่แล้วบ่
อันนี้เขียนให้
นี่ละตัวนี้ละมาดามเขียนตัวนั้น
เอาเอาเลขนี่เนาะเพราะว่าอยากจะฝันอันอันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะ
อ๋อตัวหนึ่งงวดที่แล้วครับ
อันนี้งวดก่อน
งวดที่แล้วเพิ่นก็มา
ตัวเดียวเม็ดเดียว
อืม
อันนี้คือลายมือมาดามแมนบ่ค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พี่น้องอะ
ตัว
เม็ด
ตัวเดียวงวดก่อน
เด็ดๆไปเลย
ตัวนี้งวดที่แล้ว
อืม
จ้ะ
งวดนี้อยู่ไสเนาะ
อ๋องวดนี้อยู่
งวด
งวดนี้มาแล้วโอ้
ห้ามบวกห้ามบวก
นี่
อ๋องวดนี้อยู่
เขียนให้เลย
พี่อยู่พี่ งวดนี้อยู่พี่พี่น้อง
นี่งวดนี้
นี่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 โอ้ย
หันมาทางนี้น้ำเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยชัดเจนชัดเจน
ตัวนี้บอกมาดาม
จ้า
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้รอบนี้คือเลขความฝันของมาดามนะ
ฝันสองคืนเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สองคืนซ้อนได้ตัวเดียว
เลขสูตรเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ
ให้เลขสูตรอยากเบิ่งเลขสูตรด้วยครับ
อันนี้เลขสูตรของของของข่อยเอง
อ๋อ
ที่ข่อยปล่อยอัน
ปล่อยก่อนหน้านี้
อันนี้เลขสูตรของข่อย
อันนี้
ตัวนี้เลขสูตร
แม่นค่ะ อันนี้ปล่อยก่อนฝันเลขสูตร
พอปล่อยเสร็จก็ฝันเลยเนาะ
แม่นค่ะ
มีศูนย์คือกัน
จะบ่ห่างกัน
พอได้ พอได้ป่าเผาแล้วจังอันนี้
เอาหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ด
ที่ว่าตัวเดียวกันบ่มาดาม
แต่เป็นตัวเดียวกันก็ได้เด้
อันอันอันนี้น้องบ่รู้คือกันเด้อค่ะแต่ว่าเฮาก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะ
ค่ะ
วิเคราะห์เอา
แต่ว่าสื่อของมาเล่เอ่อของมาดามเล่นี่มาดามเล่ว่า
มาเล่
มาดามเล่นี่มีตัวใดกับกัน
อันมีเจ็ดมีศูนย์
ค่ะ
มีเจ็ดกับศูนย์ค่ะ ที่มานั่นอืม
ตอนนี้ข่อย
ยังติด
ค่ะ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น